วันนี้สถานีตำรวจภูธรบางเลน จะมาเตือนภัยออนไลน์ครับ ปัจจุบันมิจฉาชีพใช้กลโกงต่างๆ มาหลอกผู้เสียหายในโลกออนไลน์ เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นหลอกให้ซื้อสินค้า หลอกให้รักแล้วโอนเงิน และอื่นๆอีกมาก เราต้องไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอนนะครับ
เฮ้ยโทรศัพท์ห้าร้อยบาทเองถูกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยมาก ลองสั่งเลยไหม
เอาเลยเดี๋ยวสั่งด้วย
โอเค
น้องกำลังทำอะไรครับเนี่ย
กำลังสั่งโทรศัพท์ค่ะห้าร้อยบาทเอง
ถูกมากเลยค่ะ
อ๋อมันถูกเกินความเป็นจริงนะครับ อาจจะถูกหลอกลวงได้นะ
ไม่เชื่อไม่ดีไม่โอน
เอ่อเข้าใจนะครับ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน เพราะตอนนี้ มีการหลอกลวงในโลกออนไลน์เยอะ แล้วก็เราอาจจะได้สินค้าที่ไม่ถูกต้อง ตามที่เราสั่งไปนะ อาจจะโดนหลอก เพราะพวกนี้อาจจะเป็นบัญชีม้า ถ้ามีปัญหาให้โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
เออดูดิคนนี้หล่อปะคุยกันมาสองสามวันแล้วเขาบอกให้โอนตังค์ให้อ่ะโอนดีไหมอ่ะ
หล่อนะ
ใช่ไหม
ใช่ก็รออยู่
เขาบอกว่าถ้าโอนตังค์แล้วก็แบบจะมาหาจะพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอนเลย
เนาะใช่ไหม
ต้องโอนแล้วป่ะ
ไม่เชื่อเออคนหล่อ
ได้หรออย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เพิ่งคุยได้กี่วันเอง
สองสามวัน
พี่คะพี่คะเพื่อนหนูจะโอนตังค์ให้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักด้วย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องในแอปหาคู่ค่ะแล้ว
อ่าเดี๋ยวพาไปเลย
ก็หนูจะโอนตังค์ให้ใครไม่รู้
อันนี้อาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับ ที่หลอกลวงทางโลกออนไลน์นะ ตอนนี้โดนกันบ่อย เราได้โอนตังไปบ้างยังครับ
ยังเลย
อย่าโอนนะครับ ถ้ามีปัญหานะ หรือปรึกษาข้อกฎหมายให้โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
ไม่เชื่อไม่ดีไม่โอน
นะครับ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับ ตรวจสอบให้ดีก่อนว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลอกลวงทางออนไลน์บ่อย วันนี้เรามาเตือนภัยออนไลน์กันนะ
เฮ้ยถูกจังโอนเลยดีกว่า
นี่จะโอนเงินไปไหนครับเนี่ย
ก็ของมันถูกอ่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดของถูกกว่าปกตินะครับ เราต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ภัยออนไลน์มีเยอะ แล้วก็มีหลอกให้โอนเงินไปแต่ไม่ได้ของนะครับ เราต้องตรวจสอบให้ดี
ไม่เชื่อไม่ดีไม่โอน
นะครับ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับ ถ้าโดนหลอกหรือว่ายังไงให้โทรเบอร์นี้นะครับ โทรเบอร์อะไรครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เราต้องตรวจสอบให้ดีก่อน เพราะอาจจะเป็นเพจปลอมก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ติดต่อเรื่องอะไรดีครับ
อ๋อพอดีสั่งโทรศัพท์ทางออนไลน์ค่ะแต่ว่าได้เป็นซ่อมมาค่ะ
นั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
ได้อะไรมาครับ
ได้ไปซ่อมค่ะสั่งโทรศัพท์ใช่ค่ะ
ได้ไปซ่อม แล้วสั่งอะไรไปครับ
อ่าสั่งโทรศัพท์ค่ะ iPhone
เท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
อ่าราคาสองพันค่ะ
เมื่อไหร่ครับ
อ่าสั่งเมื่อเมื่อวันที่สิบห้าค่ะ
อืมทำไม iPhone ถูกจัง
อืม
สองพัน
เห็นมันถูกค่ะก็เลยก็เลยซื้อ
ตอนนี้มันมี
ไม่มีโทรศัพท์ใช้
มันมีมิจฉาชีพเยอะนะครับ ต้องระวังนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว งวดนี้ก็เดี๋ยวผมออกหมายออกหมายเรียกให้ก่อนนะครับ ทางโน้นนะ ก็เบื้องต้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าปลายทางเนี่ยจะเป็นผู้ต้องหาจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการใช้บัญชีม้าเข้ามาหลอกลวง
ค่ะ
ผู้เสียหายค่อนข้างเยอะ ก็แต่งวดหน้านะครับ ก็ตำรวจขอเลยก็คือ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆเลยตอนเนี้ย
ค่ะ
ยิ่งเฉพาะโทรศัพท์ราคา สองพัน เนี่ยเราต้องเราต้องระมัดระวังมาก ๆเลย
ค่ะ
มันไม่มีของถูกและของฟรีในโลกเนาะโอเค เดี๋ยวผมดำเนินการต่อให้ครับผม
ค่ะ
ไม่เชื่อไม่ดีไม่โอน
ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน
ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน เชื่อไม่ดีไม่โอน อ่านว่า ไม่เชื่อไม่ดีไม่โอน